หวัดดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวเม่ากิน ข้าวเม่าแห้งที่เฮาซื้ออยู่นำร้านน่ะ เบิ่งสีมัน สีออกขาวๆ แล้วเฮาเอาบักพร้าวขูดน่ะ บักพร้าวแห้งใส่ น้ำตาลใส่ เกลือใส่จักหน่อยอยู่ในนี่ แล้วเฮาก็ต้มน้ำ ต้มน้ำร้อนแล้วเอามาลง พออันเปียกๆ นี่น่ะ เฮาก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้จัก 30 นาที เฮาก็มากิน มันก็แซ่บ ไอ้อิหยังก็เขาฮ้องแก้ขัดน่ะนะ แต่ก่อนข้าวเม่านี่มันสิเป็นสีออกเขียวๆ กว่านี้จักหน่อย สีคล้ายๆ ของบ้านเฮาเลย มันออกมาแบบใหม่ขาวโพด บัดนี้น่ะขาวเลย แต่ก็กินได้คือเก่าจ้า แซ่บคือเก่า เฮ็ดแบบนี้เฮาแช่น้ำร้อนไว้ แช่น้ำร้อนไว้มันก็แซ่บ 30 นาทีเฮามาคนก็แซ่บคือเก่าจ้า สำหรับพวกที่แก้ขัดได้ พวกอยากกิน เฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้จ้า เอาไปเฮ็ดเป็นข้าวเม่าทอดก็ได้ หรือไผมักแบบใดก็กินแบบนั้น ทางนี้ใส่น้ำร้อนแล้วก็สิกินเลยจ้ะ บางคนเขาก็ไปต้มใส่กับกะทิเด้ ต้มใส่กับกะทิก็แซ่บ มีบักพร้าวเส้นก็ใส่ได้เด้อจ้า บักพร้าวเป็นเส้นน่ะ อยู่ตู้แข็งนั่นน่ะ ปกติก็ใส่แบบนั้นแหละ มันหมดบัดนี้ มันหมด ก็อยากแล้วบัดนี้ อยากก็สิเฮ็ดจั่งใด ใส่บักพร้าวแห้งก็ได้ว่ะ เด้ น้ำเฮาต้มแล้ว แล้วเฮาก็สิเทน้ำร้อนลงนี่จ้า เทน้ำร้อนลงเลย เด้ ก็สิมันเปียกๆ จั่งซี้แหละ มันเปียกๆ ไว้โลด เดี๋ยวมันก็ดูดเข้าไปจ้า คนไว้ คนไว้แบบนี้ เกลือหน่อยนึง น้ำตาลตามใจชอบ ตามใจมักน้ำตาล นี่ ใส่แบบนี้ไปเลย เปียกเลย เปียก เฮาก็ทิ้งไว้เลยจ้ะ ทิ้งไว้แบบนี้ เห็นบ่ ผู้ใดมักเฮ็ดเป็นข้าวเม่าทอดก็ได้จ้ะ เพราะมันเหนียวมันหยังได้แล้ว เฮาก็ไปปั้น ปั้นแล้วใส่มันทางในก็เฮ็ดเป็นไส้บักกล้วย เฮาก็ไปลงทอดจ้ะ แซ่บคือกัน อันนี้มักกินเล่นแบบนี้จ้ะ บ่มักเอาไปทอดจ้ะ เฮาเฮ็ดแล้วแล้ว บัดนี้ให้มันเจือน้ำอยู่จั่งซี้แหละ เพราะมันดูดน้ำอีหยังให้มันพองโตแล้วเฮาก็เอามากินจ้า แซ่บคือเก่าหั่นเด้ เสร็จแล้วแบบนี้เฮาก็สิทิ้งไว้จ้า แล้วเฮาก็มารอกินเบิ่งว่ามันจะแซ่บไหม จ้า เสร็จแล้วนี่ข้าวเม่าของเฮา ซิมกันจ้ะ ข้าวเม่าที่เฮาเฮ็ดแซ่บเด้อ พอหายอยาก มาจ้า มากินข้าวเม่ากันบัดนี้ หอมแซ่บ ใผจะเอากะทิลงก็แซ่บ นี่จ้ะ ข้าวเม่า แซ่บเดือ บ่มีหยังเฮ็ด จักสิไปไสมื้อๆ มื้อนี้พามานั่งกินข้าวเม่าจ้ะ กินข้าวเม่าไปคุยกันไป จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะ มื้อๆ เนาะ บึดเดียวก็เสาร์อาทิตย์อีกแล้วเด้ บ่มีหยัง แซ่บจ้ะ ผู้ใดอยากก็ไปหาลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า สูตรนี้ ง่ายๆ บ่ต้องได้ไปเฮ็ดหยังหลาย แซ่บ จ้ะ มา มา มันมีหยังเฮ็ดหยังทำเนาะ มื้อๆ เว็นๆ หาแต่แนวกินจั่งซี้ล่ะ ได้ว่างๆ ก็มากินข้าวเม่าเด้อจ้า ข้าวเม่านำกัน แซ่บดีอยู่ มาเว้าสมัยแต่กี้ มาฝรั่งใหม่ๆ ผู้ใดคือกันบ่ คนที่มาจากบ้านเฮานะ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองใหม่ๆ จั่งซี้นะ สมัยแต่กี้มาฝรั่งใหม่ๆ เนาะ มาอยู่บ้านหลังหนึ่ง บ้านก็บ้านอันเก่าๆ หนาวก็หนาวเนาะ บ้านเฮามัน เมืองเฮามันบ่เคยหนาว เฮาละมาอยู่ฝรั่งมันละหนาวเนาะ หิมะตกบัดนี้ พอหิมะตกนะ ไปนอนอยู่ใต้ดินบ่ ห้องใต้ดินเขาว่า ห้องใต้ดิน พากันซักเสื้อซักผ้า ซักเสื้อซักผ้าก็เอาไปตากข้างนอกบัดนี้ เอาไปตากข้างนอกจั่งใด หิมะมันตกเนาะ พากันไปจับเบิ่งกางเกง เสื้อผ้าที่เฮาซักนะ แข็งกางยางอยู่ พากันหัว เดี๋ยวหัวว่ามันบ่มีหม่องตากเนาะ ต้องเอาไปตากนั่นข้างนอกจั่งซี้นะ สมัยมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ มันตาอยากหัวเจ้าของ คิดมายามใดก็เป็นตาอยากหัว บัดนี้ ไปพ้อห้องน้ำ มากินอยู่ก็เว้าบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ ไปพ้อห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นก็เป็นห้องน้ำนั่งคือบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนน่ะนะ ก็พากันหัวตกใจ อยู่ฝรั่งก็ยังมีห้องน้ำแบบนี้หวา ว่าซั่น พากันว่า มาฮอดฝรั่งยังมาเจอห้องน้ำแบบบ้านเฮาหั้นนะ ก็เลยพากันหัว แต่อยากหัวเนาะ ว่าบ่มาฮอดฝรั่งฝรั่งแทนที่สิได้อยู่หรูๆ หราๆ แบบที่เฮาฝันไว้หั้นนะ พอมาฮอดแล้วบ่แม่น ตากเสื้อตากผ้าไว้ก็บ่ได้เว้ย แข็งเบิด มื้อพากันไปอาบน้ำ หม่องอาบน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีมานำกันสองคนเนาะ ผู้หญิงสองคนพอดี ห้องอาบน้ำกับห้องครัวมันก็ติดกัน มันอยู่นำกันเลยนะ คือจั่งอ่างล้างถ้วยนี่แหละแหม ขึ้นไปอาบน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพียงแอวนี่แหม หม่องอาบน้ำน่ะ ปีนขึ้นไปอาบ คือจั่งอ่างล้างจานบ้านเฮานี่แหม ขึ้นไปอาบอยู่เทิงก่อนก็บ่มีล็อกเด้ ผู้หนึ่งอาบ ผู้หนึ่งก็ต้องเฝ้าประตู บ่เฝ้าบ่ได้เด้ มันมีผู้ชายหลายเด้ มาใหม่ๆ มาหยิบผ้าเนาะ มันก็คนหลายเด้ อยู่นำกันบ่แม่นคนน้อยเนาะ บ้านมันก็เป็นบ้านอีฮ้างเนาะ บ้านอีฮ้าง อัน อยู่ก็แบบจั่งใดแน่ล่ะ อยู่ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ เฮาบ่ฮู้จักเนาะ เฮามาแบบนั้น เฮาก็ต้องอยู่ เพิ่นเอามาส่งลงหม่องหั้น เฮาก็อยู่หม่องหั้นซะนะ มาคิดสภาพทุกมื้อเนี่ยครับ สมัยมาใหม่ๆ มันเป็นตาอยากหัวคัก ไปไสก็บ่เป็น ถามผู้ใด ถามผู้เพิ่นมาก่อน เพิ่นก็ว่า ไกล หม่องเฮาอยู่มันไกล ไปไสก็บ่ได้ ไกลหม่องหั้นก็ไกลหม่องนี้เนาะ เจ้าของมาทีหลังเจ้าของก็เชื่อเพิ่นตั๊วเนาะ บาดฮู้จักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลับตาไปก็ฮอดหม่องใดก็ได้น่ะ บ่ได้อยู่กว้างอยู่ไกล อยู่แถวปารีสนี่หนึ่ง ชานเมืองนี่หนึ่ง ตั๋วข้อยคัก ตั๋วข้อยแน่ ตั๋วปานข้อยสิบ่ฮู้จักเทื่อเนาะ พอข้อยฮู้แล้ว โอ้ย คิดมาก็ยังให้เพิ่นตั๋วได้เนาะ บัดนี้มาอยู่เนาะ เจ้าของอันกินข้าวกินแนวกินน่ะนะ พูดถึงกินแนวกินน่ะ ก็กินยากแน่หน่อยหนึ่ง กินยากแน่หน่อยหนึ่ง หมายถึงว่า ส่วนมากอยู่เมืองไทยนี่มันก็สิกินพวกตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น กินก๋วยเตี๋ยว กินเนื้อแห้งไปจั่งซี้ กินแต่พวกแบบจั่งซี้ สิบ่ได้กินแนวแปลกๆ แล้วก็สิบ่มักกิน พวกหอม พวกผักนี่สิบ่กินเลย กินบ่เป็น ก็มาเฮียนกินอยู่นี่ล่ะเบิด มาพ้อมื้อนั้น เพิ่นก็ตำแครอท บัดนี้ ต้องกินนำเพิ่นเด้ เฮาเลือกกินบ่ได้เด้ เฮามาจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องได้กิน บัดนี้เพิ่นละไป เพิ่นก็ตำแครอทก็กินบ่ได้ ลองจั่งใดก็ลองบ่ได้ บัดนี้ เพิ่นละกินอันปลาแดกเนาะ คนลาวคนอีสานเฮา มาอยู่ไสมันก็ขาดบ่ได้บัดนี้ปลาแดกแม่นบ่ กินปลาแดก พวกเจ้าฮู้บ่ปลาแดกเพิ่นมันสิเป็นจั่งใด ข้อยคิดมาแล้วข้อยก็หัวบ่เซา เว้าให้ไผฟังแล้วข้อยก็อยากแต่อยากหัว <laughs> ปลาแดกถ้วยนั้นข้อยคิดว่าคือสิจ้ำอยู่ปีหนึ่งพู้นล่ะติ <laughs> พวกเจ้าอยากหัวนำข้อยบ่ จ้ำยามใดนะหัวมันสิออกซี้ เพราะเพิ่นจ้ำ <laughs> จ้ำปลาแดก จ้ำเครื่องกลางอะนะ <laughs> จ้ำยามใดหัวมันบานแบะออกซี้นะ บัดนี้ยามเพิ่นเซาจ้ำมันก็เข้าซี้ ยามเพิ่นเอาคำเข้าจ้ำยามใดหัวก็บานแบะออกซี้นะ ข้อยก็คือแต่อยากหัว อยากหัว กินก็บ่ได้บัดนี้ ต้มแต่มาม่ากินบาดนี้ กินหยังก็ยาก ไปอยู่นำเพิ่นนั่นน่ะ เจ้าของกินยาก เพิ่นพากันกินง่ายๆ มีหยังเพิ่นก็กินเด้ ส่วนมากพวกผู้ชายเพิ่นก็มักกิน อิหยังบ้านเฮา พวกเครื่องนอกเครื่องใน ต้มอิหยังแหน่ เพิ่นก็กินได้เนาะ ง่ายๆ ไปจั่งซั้นนะ เพราะว่ามานำกันมันมาหลายคนมา แต่ว่าหั้งบ่ได้มาพร้อมกัน มาเป็นชุด ชุดละสองคน สองคนแบบนี้ มาแต่ว่าหั้งมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็ยังว่ามาโชคดีอยู่ โชคดีคือหยังติ มีอันพี่คนหนึ่งฮักแพงกันอยู่นี่ล่ะ เพิ่น อันทุกมื้อนี่ล่ะ เพิ่นเที่ยวเอาอันขนมไปส่ง ขนมซองวิช ขนมอิหยัง ขนมปังฝรั่งยาวๆ คาศอกอะนะ ก็พอได้กินนั่น มาม่งมาม่าเอาไปส่งให้กิน เพิ่นก็คนนั่น ท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่จ้ะ ก็ฮักแพงกัน ก็เลยได้กินอันนั้นล่ะ เลยรอดตาย รอดตายมา ก็ออกจากหั้นมาเด้ บัดนี้ออกจากหั้นมาก็หาเฮ็ดการเฮ็ดงานไปเรื่อยๆ ไคแน่ คันอยู่ในหั้นโดนคือสิตาย <laughs> กินหยังก็กินบ่ได้ ไปห้างก็บ่ได้เด้อ ย้านตำรวจ โอ้ พากันย้านแท้เด้อ ได้ยินเสียงอันวีวอวีวอตำรวจน่ะ ย้าน ย้าน จักแม่นย้านอิหยัง ว่าแต่ได้ยินเสียงซื่อๆ ก็พากันย้าน โอ้ย คิดมาละ แต่อยากหัวเนาะ ทุกมื้อนี่ยังตกใจอยู่ว่าแต่เห็นมัน เฮ้ย ไปย้านเฮ็ดหยังเนาะ ตำรวจซื่อๆ ก็ได้เนาะ เฮาก็เป็นตาอยากหัวเนาะ มาหลายปีแล้ว มา คิดสมัยแต่กี้ยามใดมันเป็นตาอยากหัวซั้นเดะเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าเป็นคือข้อยอยู่ติ <laughs> มีไผแหน่เป็นคือข้อยบ่ <laughs> เห็นตำรวจแล้วย้าน ทุกมื้อนี้ยังย้านตำรวจเสยอยู่ ตกใจซื่อๆ ขี้ตดหดหายพู้นแหล้วเนาะ เห็นตำรวจ ไปอยากหัว มาก็บ่รู้จักหยัง ซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่กล้าไป เขาเจ้าว่าข้อยกินเบิดนี่ ข้อยออกประตูได้บ่นี่ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ กินบ่เบิดดอก <laughs> เฮ็ดเทื่อหนึ่งนี่ข้อยก็สิกินอยู่ สามสี่เทื่อพู้นแหละ ฮอดมื้ออื่นพู้นล่ะนี่ <laughs> เอาไว้โดนเท่าใดมันทั้งแซ่บเว้ยจ้ะ แห้งๆ แหน่มันทั้งแซ่บ ของบ้านเฮา ก็มักกิน เห็นไปสิล่ะ อยู่ว่างจักสิเฮ็ดอิหยัง บ่มีหมู่คุยดอก อยู่นี่เขาก็เข้าห้องไผห้องมัน เด็กน้อยก็ได้ อยู่ไผอยู่มัน บ่ถึงเวลาแบตเบิดเขาก็บ่ออกมาหาดอก พวกเจ้าได้หยังมากินแหน่น้อมื้อนี้เนาะ มีไผได้กินข้าวเม่าบ่ ข้าวเม่าสดบ้านเฮา ยายลาวก็ฝากมาอยู่เด้ ยามมีพี่น้องกลับเมืองไทยลาวก็ฝากมาให้เทื่อละโล ข้อยก็กินบึดเดียว ข้อยมัก ข้อยเอามาเข้าซองแข็งไว้ ข้อยก็เอาออกมาอมเทื่อละถ้วยละถ้วย มักกินแบบนั้น บ่ต้องใส่อิหยังเลย อมสดๆ นั่นล่ะ อมไว้มันเปื่อย แล้วก็หย่ำบัดนี้ โอ้ย สุดมันเลย เอามาจากบ้านเฮา บ่เสียรสชาติเด้ ยังคือเก่า อยู่บ้าน ข้อยสั่งให้เพิ่นเอาเข้าซองแข็งไว้ เพิ่นก็เอาเข้าซองแข็งไว้ให้ พอมีพี่น้องมา เอามา ข้อยก็มาแบ่งเป็นถุงเป็นถุง ก็ยัดเข้าตู้เย็น ตู้แข็งเลย ยัดเข้าตู้แข็งไว้คือเก่า ยามอยากก็มาอม ยำ โอ้ แซ่บแซ่บมัน มักคือหยังเนี่ย ข้าวเม่าน่ะ มันใครยังสิกินข้อยก็มัก นี่จ้ะ มื้อนี้บ่มีหยัง พามานั่งกินข้าวเม่า เว้าเรื่องสมัยมาใหม่ๆ ให้ฟัง แต่สมัยทุกมื้อนี่ โอ้ย มันแก่แดดแล้ว มันมาอยู่โดนแล้ว เท่านี้ละจ้า ไปละจ้า